เด็กชายเพิ่งโตขึ้นและมีความรู้สึกขัดแย้งกับหญิงสาว เขาใช้ประโยชน์จากเวลาที่อีกฝ่ายว่ายน้ำในทะเลสาบและช่วยเธอทาครีมกันแดดอย่างจริงจัง หญิงสาวเหลือบมองเขาและเห็นความตั้งใจของเขา คุณชอบฉันไหม ฉันสามารถให้โอกาสคุณได้ ในตอนนี้โจรู้สึกตื่นเต้นมากแต่ก็อยากจะเข้าใกล้อีกฝ่ายเหมือนกัน เอวายิ้มและโค้งคำนับโจรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แต่เขาไม่รู้ว่าเขาตกเป็นเหยื่อของเอวาตัวน้อยแล้ว ที่ละก้าวสู่เหวอันไม่มีที่สิ้นสุดในวันต่อ สวัสดีทุกคนฉันคือหนังเรื่องโปรด HD ไป จอมพลตัวน้อยดูเหมือนถูกผีสิง ทุกๆวันฉันจะถือกล้องโทรทัศน์ไว้ที่ระเบียงมองหาลิตเติ้ลเอวาทุกที่หวังว่าท้องฟ้าคงจะแจ่มใส ทันทีที่คู่ต่อสู้ของเขาปรากฏตัวเขาจะรีบออกไปแม้กระทั่งไปที่ทะเลสาบทุกวันเพื่ออยู่ที่นั่น รอให้เอวามาถึงทั้งสองก็ค่อยๆเริ่มคุ้นเคยกัน วันนี้พวกเขาทั้งสองว่ายน้ำในทะเลสาบอีกครั้งโจรู้สึกว่าโอกาสมาถึงแล้ว เขาขอให้เอวาเป็นแฟนสาวของเขาอย่างกล้าหาญ เขายังร้องขอสิ่งที่ไม่ดีไปกว่านี้ด้วยซ้ำแต่เอวาปฏิเสธ แต่เธอก็ริเริ่มที่จะพาโจไปที่บ้านไม้ในป่าซึ่งทั้งสองคนพักอยู่ที่นั่นทั้งวัน เมื่อพวกเขาเลิกกันและจากไปเอวายังริเริ่มที่จะจูบเขาด้วยซ้ำ แต่เขาก็ยังไม่พอใจและอยากเก็บเธอไว้ แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าทัศนคติของเอวาจะเฉยเมยในทันที เธอยังเตือนเขาด้วยว่าชะตากรรมของพวกเขาจบลงที่นี่และไม่ต้องติดต่อกับเธออีกต่อไป เทคนิคการหยอกล้อของเธอน่าทึ่งมาก แต่โจที่ใหญ่แล้วจะปล่อยมือง่ายๆได้อย่างไร ในไม่ช้าเขาก็แอบจดหมายเลขโทรศัพท์ของเอวาไว้ เขาสาบานว่าจะแต่งงานกับเธออย่างเงียบ ฮ่าฮ่า หากไม่มีอะไรผิดพลาดอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นในไม่ช้า วันรุ่งขึ้นโจได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ซักถามเขาโดยตรง คุณละเมิดคู่หมั้นของคุณหรือไม่ โจดูงุนงงก่อนที่เขาจะทันโต้ตอบเขาก็ถูกโจมตีอย่างหนัก คู่ต่อสู้ไม่มีเจตนาที่จะไว้ชีวิตเขาโจถูกกระแทกลงกับพื้นมีชายที่แข็งแกร่ง3คนล้อมรอบและทุบตีเขา เขาทุบตีโจซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนหมดสติไป โชคดีที่ผู้คนที่ผ่านไปมาพาเขาไปโรงพยาบาลทันเวลาและช่วยชีวิตเขาได้ ปู่ของเขาสาบานว่าจะล้างแค้นให้กับหลานชายของเขา เขาจึงไปหาผู้บัญชาการตำรวจท้องที่ทันทีเพื่อกดดันเขา ผู้กระทำความผิดจะต้องถูกจับกุมและนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมภายใน 24 ชั่วโมง ผบ.ตำรวจไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเชื่อฟังชายชราตรงหน้าคือนายกเทศมนตรีในอนาคตเขาไม่กล้าขัดใจเขา อย่างไรก็ตามปัญหานี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด ในฟาร์มห่างไกลแห่งหนึ่งเอเวอร์ก็อยู่ในหมู่พวกเขา มีคน5หรือ6คนกำลังหารือเกี่ยวกับประเด็นสำคัญ ปรากฏว่าพ่อแม่ของเอวาไม่ลังเลเลยที่จะปล่อยให้เธอสละร่างกายเพื่อจงใจหลอกล่อโซ่เพื่อเงิน ในเวลานี้พวกเขากำลังวางแผนที่จะจ้างทนายความเพื่อฟ้องร้องเขาในข้อหาข่มขืนเพื่อขู่กรรโชกเงิน1 ล้านดอลลาร์จากอีกครอบครัวหนึ่ง คู่หมั้นของเธอโกรธมากเมื่อรู้เรื่องนี้ แต่เขาไม่ได้ตำหนิเอวาและครอบครัวของเธอแต่กลับชักชวนให้ผู้คนทุบตีเตี่ยวซุยแทน วันรุ่งขึ้นทนายความมาพบโจและอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเธอกับเขา โจสับสนอย่างสิ้นเชิงและไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร หลังจากนั้นไม่นานครอบครัวของเขาก็รู้เรื่องนี้ ผู้เป็นแม่รีบไปโรงพยาบาลและถามลูกชายว่าเขามีเพศสัมพันธ์กับเอวาหรือไม่ เขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องบอกความจริงแต่อีกฝ่ายเป็นฝ่ายริเริ่ม แม่ของเขาตื่นตระหนกทันทีและติดต่อปู่ของโจทันที ชายชราโกรธมากเมื่อรู้เรื่องนี้แต่เขากำลังจะลงสมัครรับตำแหน่งนายกเทศมนตรี เมื่อเรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยสื่อมันจะส่งผลกระทบอย่างมากต่ออนาคตของเขา ชายชราไปหานายอำเภออีกครั้งและขอให้เขาเพิกเฉยต่อกรณีที่หลานชายของเขาถูกทุบตี เขาไม่ปล่อยให้เรื่องบานปลายไปกว่านี้เขาจึงหันหลังกลับวิ่งไปที่บ้านของเอวาเป็นการส่วนตัวและเสนอค่าชดเชยให้เธอ100 ล้านดอลลาร์ หวังว่าสิ่งนี้จะสามารถแก้ไขได้ แต่แม่ของเอวาไม่เคยคุยกับเขาเรื่องเงินเลยเธอมีทัศนคติที่เข้มแข็งมากและยืนกรานว่าโจข่มขืนเธอ พาเขาเข้าคุกก่อนที่จะมีการสื่อสารจากชายชราอีก ผู้หญิงคนนั้นเตะคนนั้นออกไปแล้วบอกว่าเธอเก่งมากในด้านนี้ สิ่งที่เขาวางแผนไว้นั้นเกินกว่า1 ล้านเหรียญสหรัฐมากและบาดแผลของโจก็ยังไม่หายดี เขาขอให้เพื่อนช่วยแอบออกจากโรงพยาบาล ทันทีที่ชายชราจากไปหนุ่มหล่อก็มาที่บ้านเอวาด้วย เขาต้องการถามเธอโดยตรงว่าทำไมเธอถึงอยากดักจับเขา ผู้หญิงคนนั้นก็พูดไม่ออกทันทีที่เธอไล่ชายชราออกไปเด็กๆก็วิ่งหนีไปเช่นกัน เธอดุเขาด้วยความโกรธและส่งเขากลับบ้าน เมื่อโจสับสนเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากเอวา ที่ปลายอีกด้านของโทรศัพท์มีเสียงร้องอย่างไม่ยุติธรรมอีกปลายหนึ่งอยากให้เขามาพบเขาที่เก่าของเขา จู่ๆเขาก็รู้สึกไม่สบายใจจึงวิ่งไปที่ทะเลสาบ เอวาอยู่ที่นี่เธอร้องไห้และอธิบายให้เขาฟัง ในเวลานี้โจรู้ว่าพ่อแม่ของเธอรู้เกี่ยวกับเรื่องระหว่างทั้งสอง สามีภรรยาสูงอายุคู่นี้ใช้สิ่งนี้เป็นข้ออ้างในการบังคับลูกสาวเอวากล่าวหาว่าเขาข่มขืน เมื่อมองดูคนที่เขารักทั้งน้ำตาก็ไหลอาบหน้าโจก๊อกหักเช่นกัน เมื่อเห็นว่าโอกาสมาถึงแล้วเอวาก็แสดงความตั้งใจที่จะออกจากบ้านทันที ตราบใดที่คุณจากพ่อแม่ไปพวกเขาไม่สามารถบังคับคุณได้อีกต่อไป แต่โจจะปล่อยเธอไปได้อย่างไร จู่ๆเขาก็ขอแต่งงานถ้าเพียงสองคนที่สามารถแต่งงานกันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าอย่างนั้นการข่มขืนที่เรียกว่าไม่ถูกต้อง เอวาดีใจมาก ในที่สุดเธอก็บรรลุเป้าหมายแล้ว โจผู้น่าสงสารยังไม่รู้ว่าเขาติดกับดักของคนอื่น เขาพาเอวากลับบ้านไปพบพ่อแม่อย่างโง่เขลา เมื่อผู้เป็นพ่อได้ยินว่าลูกชายกำลังจะแต่งงานก็แปลกใจทันที เขาต่อต้านการแต่งงานอย่างรุนแรงเพราะครอบครัวของเขาเพิ่งกลับบ้านในช่วงวันหยุด ใครจะคิดว่าอีกไม่กี่วันลูกชายของเขาจะได้ออกเดทกับสาวบ้านนอก เขาไม่มีวันยอมรับลูกสะใภ้ที่ยากจนและต่ำต้อยเช่นนี้แต่โจยืนกรานที่จะแต่งงานกับเอวา ฉันอยากจะพาเขากลับเมืองใหญ่หลังจากแต่งงานกันซึ่งก็ทำให้โจประหลาดใจ แม้ว่าพ่อของเขาจะคัดค้านอย่างรุนแรงแต่ยายของเขาก็ยังเห็นด้วย เอวายังได้รับอนุญาตให้พักค้างคืนแต่เมื่อทุกคนหลับสนิท อย่างไรก็ตามพ่อแม่ของเธอพาสมาชิกในครอบครัวและรีบเข้าไปตามหาเธอโดยตรง พ่อของทิวโซแอไม่สามารถหยุดของเธอได้อย่างสิ้นเชิงเธอวิ่งไปหาเอวาทันทีเพื่อพากลับบ้านแต่เธอปฏิเสธ คู่หมั้นของเธอโกรธมากและอยากจะรีบพุ่งเข้าไปชนใครสักคนแต่พ่อของโจก็รั้งเอาไว้ ยายของโจปรากฏตัวขึ้นและหยุดทุกคนทันที เอวาประกาศต่อหน้าทุกคนว่าเธอจะแต่งงานกับโจและบอกพวกเขาว่าอย่าสร้างปัญหาที่นี่ พ่อของเธอแอบดีใจที่เธอไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง พวกเขาเข้าใกล้เป้าหมายไปอีกก้าวหนึ่งทุกคนก็จากไปอย่างเงียบๆตามคำแนะนำของพ่อของโจ วันรุ่งขึ้นทั้งสองครอบครัวนั่งด้วยกันเพื่อหารือเกี่ยวกับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับงานแต่งงาน อย่างไรก็ตามคืนนั้นปู่ของเตียวซ้วยไปตามหาเอวาเพียงลำพัง ชายชรามอบเงินให้เซียวเม5 ล้านเหรียญสหรัฐอย่างไม่เห็นแก่ตัวด้วยความหวังว่าเธอจะจากไป เขาไม่ยอมให้สาวบ้านนอกเข้าประตูบ้านเขาเด็ดขาด เอวามองดูเงินในมือของเธอแค่5 ล้านดอลลาร์ก็ไม่สามารถตอบสนองความคาดหวังของพ่อแม่ได้ เธอเพิ่งโยนเงินกลับไปให้ชายชราพร้อมความต้องการ20 ล้านเหรียญสหรัฐไม่น้อยเลย หลังจากที่เอวาตั้งเงื่อนไขเสร็จแล้วเธอก็หันหลังและจากไป ชายชรารู้สึกเสียใจกับตัวเองทันทีถ้าไม่ใช่เพราะลงสมัครรับตำแหน่งนายกเทศมนตรี ถ้าเขาไม่ต้องการก่อปัญหาเขาคงฆ่าครอบครัวของเอวาไปนานแล้ว อีกไม่กี่วันงานแต่งงานของพวกเขาจะจัดขึ้นตามกำหนด ทุกคนมารวมตัวกันอย่างมีความสุขโจคิดว่าเขาได้พบรักแล้ว แต่เขาไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นของปลอมผู้หญิงที่เขารักมีเพียงเงินในสายตาของเขาเท่านั้น กลางงานแต่งเมื่อเอวาเข้าห้องน้ำ เธอรู้สึกประหลาดใจเมื่อจู่ๆผู้หญิงในเครื่องแบบก็ปรากฏตัวขึ้น คนที่อยู่อีกด้านหนึ่งเป็นคนที่ชายชราส่งมาจริงๆ จากผู้หญิงคนนั้นเธอได้เรียนรู้ว่าชายชราเลือกที่จะประนีประนอม เตรียมเงินไว้ 20 ล้านเหรียญสหรัฐตราบใดที่เธอหนีจากฉากแต่งงานเธอก็จะได้รับเงินทันที จู่ๆเอวาก็หัวเราะเสียงดังเธอไม่กลัวเขาเล่นตลก ในขณะเดียวกันชายชรากำลังรออยู่นอกประตูรอให้เรื่องตลกไร้สาระนี้จบลง ไม่นานหลังจากนั้นเอวาก็วิ่งออกไปและมีคนรอเธออยู่ที่ประตู แต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือโจติดตามเธอออกไป ในความเป็นจริงในช่วงวันที่รู้จักกันเอวายังได้พัฒนาความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ต่อเด็กชายผู้บริสุทธิ์ที่อยู่ตรงหน้าเธอด้วย แต่ก่อนจะจากไปเธอก็ร้องไห้และบอกโจว่าพวกเขาไม่ได้มาจากโลกเดียวกัน คนที่เธอรักไม่ใช่เขาเลยอย่างโง่พอที่จะเชื่อใจผู้หญิงอีกต่อไป โจถูกหลอกจริงๆโดยคิดว่าเขาจะมีความสุข ท้ายที่สุดเมื่อถูกเธอทอดทิ้งอย่างโหดร้ายในที่สุดเขาก็เติบโตขึ้นในเวลานี้ โลกของผู้ใหญ่นั้นซับซ้อน มีกับดักอยู่ทุกหนทุกแห่งถ้าคุณไม่ระวังคุณจะตกอยู่ในอันตราย นี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ชายที่โตแล้วโจและความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของเขากับหญิงสาวเอวา โจบังเอิญกลายเป็นเหยื่อของแผนการกักขังที่นำโดยครอบครัวของเอวา เรื่องราวเกี่ยวกับกลยุทธ์อันชาญฉลาดการต่อสู้ทางการค้าและสงครามระหว่างสองตระกูล หลังจากผ่านเหตุการณ์ต่างๆ มากมายโจก็ตระหนักถึงความซับซ้อนและอันตรายของโลกผู้ใหญ่ นั่นทำให้เขาเป็นผู้ใหญ่และเข้าใจมากขึ้นถึงการแลกเปลี่ยนและอันตรายในความรักและชีวิต ขอขอบคุณสำหรับการฟัง ทุกคนกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมตอนต่อไปด้วยนะครับ